สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัณฑนา โพชายา รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สามแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง สาขาศิลปศึกษาค่ะ วันนี้จะมาอ่านข่าวในพระราชสำนักและทำนองเสนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัณฑนา โพชายา รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สามแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง สาขาศิลปศึกษาค่ะ วันนี้จะมาอ่านข่าวในพระราชสำนักและทำนองเสนาะค่ะ แถลงการณ์สำนักพระราชวัง เรื่อง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย คณะแพทย์ผู้ถวายทางการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ได้รายงานว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะแพทย์ได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อถวายตรวจทางรังสีวิทยาติดตามผลการรักษา ผลการตรวจเอกซเรย์คอมพิวเตอร์พระปัปผาสะ และการตรวจพระสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่พบการเปลี่ยนแปลงเมื่อเปรียบเทียบกับการตรวจเดิม คณะแพทย์จึงให้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินกลับมาประทับที่พระตำหนักจิตตลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต ในวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลกายแหนแห่ เรือกระบวนต้นแพร้วเพลิดพริ้งพายทอง พระเสด็จโดยแดนชล ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้วพรรณราย พายอ่อนหยับจับงามงอน นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่นครั่นครื้นฟอง เรือคุด ยุกนาคหิ้ว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพลายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา สรมุกมุกสี่ด้านเพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมัทชัยไกรกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริง ยิ่งอย่างลม เสียงเศร้า เราระดม ห่มท้ายเยินเดินคู่กัน